สวัสดีครับอยู่กับ Awesome TV วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหลังจากที่เล่นเกม Resident Evil Village ไปแล้วผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะเล่นเกม Resident Evil Village จบไปแล้วหรือโดยตรงนี้ก็จะเป็นการ spoiler free นะครับที่จะมีการสปอยเลอร์เนื้อหาทั้งหมดนะครับที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็ไม่ชอบบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเกมมาก็รู้สึกชอบในฉากต่างๆในเกม Resident Evil Village แล้วนะครับในเรื่องของการเล่าเรื่องของตัวละครอย่างอีธานวินเทอร์สนะครับแล้วก็ตัวมีอาเองที่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ปริศนาบางอย่างนะครับซึ่งคนที่เล่นก็ยังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างอีธานกับมีอาในตอนแรกนะครับรวมไปถึงเจ้าหนูโรสนี่แหมน่ารักตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยทีเดียวแล้วเราก็จะได้เห็นแบบเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ในเกมภาคที่7นะว่าเฮ้ยกว่าจะมาถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วมันก็ยังมีปริศนามากมายเลยว่า อีธานเนี่ยได้มาอยู่ที่ไหนแล้วก็มีประเด็นตรงที่ทำไมมีปัญหากับมีอาได้อะไรอย่างนี้นะฮะในฉากแรกที่ผมรู้สึกชอบก็คือหลังจากที่เราได้เดินครั้งแรกนะครับเราก็จะได้ไปเดินสำรวจในพื้นที่ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบวิวัฒนาการของตัวละครจากภาคที่แล้วอะหลังจากเป็นผู้รอดชีวิตในบ้านเบเกอร์สเนี่ยเขาไปเจออะไรบ้างแล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์ที่เขามีลูกแล้วมันเป็นอะไรที่เร็วมากๆแล้วผมรู้สึกผมชอบเลยทีเดียวนะครับในส่วนของฉากแรกที่เราได้เล่นกัน แล้วก็ cutscene ที่คริสออกมาผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึกว่าทำไมคริสไม่บอกอะไรอีธานเลยให้มันเคลียร์ไปเลยแบบ ให้บอกไปเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะแต่ผมก็เข้าใจคริสนะคริสก็คงคิดว่าถ้าบอกอีธานไปนะครับอีธานก็จะเข้าไปร่วมก๊วนในการต่อสู้ผจญภัยด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าอีธานเนี่ยก็ถูกลากเข้ามาเป็นแบบว่าร่างแหด้วยแล้วกันนะครับในการที่จะโดนจับตัวมานะครับแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับหมู่บ้านปริศนานั่นเองนะฮะ ในบรรยากาศของด่านหมู่บ้านตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกโอ้โหมัน ค่อนข้างวังเวงเลยทีเดียวแล้วก็บรรยากาศในการเล่นเนี่ยในตอนนี้ผมควบคุม controller เกมนะก็รู้สึกชอบนะรู้สึกชอบตรงที่แบบเขาสื่อบรรยากาศของหมู่บ้านที่แบบมันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาแบบภาคที่4อะไรเงี้ยแต่มันเป็นหมู่บ้านท่ามกลางหิมะแล้วก็มีแบบ พวกหัวแกะอะไรเงี้ยเดินอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วรู้สึกขนลุกนิดนึงนะรู้สึกวังเวงไปหมดว่าศัตรูมันจะมาตอนไหนนะครับ และการได้เจอกับไลแคนตัวแรกเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันออกมาเฮ้ยโอ้โหแล้วอีธานนิ้วขาดเลยนะครับแล้วอีธานจะเป็นไรมิเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความสงสัยอยู่นิดนึงแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากับไลแคนตัวแรกนะครับในระบบการเล่นของภาคนี้ก็มีอารมณ์คล้ายๆกับภาคที่7อยู่แต่ว่ามันจะรวดเร็วขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับควบคุมดีขึ้นนะผมรู้สึกผมชอบด้วยนะครับในเรื่องของการเล็งปืนอะไรเงี้ยแต่ว่าปืนอันแรกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มันต้องค่อยๆยิงอะไรเงี้ยถ้าบน PlayStation 5 เนี่ยมันจะมีการเล็งยิงแบบทีละนัดอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้แบบเวลายิงปืนไอตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับโอเคก็ต่อมาก็จะมาเป็นเรื่องของตัวศัตรูไลแคนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาเหมือนกับพวกมันเนี่ยจะไม่ได้โจมตีเราเหมือนซอมบี้นะเหมือนมันจะโจมตีแบบ ลังเลยังไงไม่รู้เล็งก่อนสักหนึ่งแล้วก็รู้สึกเอ้ย อ่ะมีเพื่อนมาว่ะมีเพื่อนมาอีกคนนึงแล้วก็ไล่ตีเราอะไรอย่างงี้นะฮะผมรู้สึกว่าพวกนี้เขาจะแบบ ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นฝูงมากกว่าแบบเขาจะลากแบบ ไม่ได้บุกเข้ามาเหมือนซอมบี้ที่มันเดินช้าๆอะไรอย่างงี้แต่นี่มันมีแบบโยกโยกไปโยกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการไล่ล่าเรารู้สึกชอบนะครับในเรื่องของตัวไลแคนแล้วก็ในเรื่องของการโจมตีของมันเนี่ยมันมีความแปลกแหวกแนวดีนะครับเหมือนกับตัวละครศัตรูซอมบี้ตัวใหม่ในเกม Resident Evil นะครับที่มีการปรับให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วด้วยนะฮะ พอมาถึงฉากที่อีธานได้เข้ามาเจอกับด่านที่จะเป็นหมู่บ้านลุยซ่านะครับบรรยากาศของ demo กับตัวของเวอร์ชั่นปกติเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับ Capcom เขาค่อนข้างที่จะวางแผนดีอ่ะคือเขา เหมือนกับให้เราเล่น demo ครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ว่ามันเหมือนกับเราสามารถที่จะรู้เลยว่าโอเคเนื้อเรื่องมันจะไปทางไหนต่อเราก็สามารถเดินไปตามฉาก demo ที่เราเล่นเลยซึ่งมันก็แบบค่อนข้างทำให้เรารู้สึก smooth ในการเล่นด้วยนะครับก็คือผมรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกว่าเราก็รู้ทางนิดหน่อยนะเราก็ไปได้เลยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเขาวางแผนไว้แล้ว <laughs> นะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ของบ้านลุยซ่านะผมรู้สึกว่าเหมือนคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะศรัทธาในเรื่องของท่านแม่มิรันดามากๆเลยนะครับในตอนแรกผมเล่นก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้ต้องเป็นแบบโอ้โหเป็นเทพเจ้าเป็นแบบโอ้โหคนผู้พิทักษ์รักษาหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยเป็นแบบอาจจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนกับเขาก็มีการเล่าถึงว่าทำไมเอาคนนอกเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับแสดงว่ามันต้องมีแบบเรื่องผิดกฎอะไรอย่างนี้นะที่อีธานเข้ามา ก็เลยคิดว่ามันมีปริศนามากมายในหมู่บ้านในตอนแรกนะครับจนกระทั่งอยู่ดีคนที่โดน ที่เป็นคุณลุงนะครับก็กลายเป็นไลแคนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โอ้โหมันก็ค่อนข้างจะเหวอเลยตอนที่เล่น demo ครั้งแรกนะครับว่าเจ้าตัวคนเนี่ยก็สามารถกลายเป็นไลแคนได้นะครับถ้าโดนกัดทันทีแต่ผมก็คิดว่าตัวละคร ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าทาง Capcom ก็ค่อนข้างใส่ใจนะรู้สึกแบบรายละเอียด detail texture ของตัวละครตัวพวกนี้คือแบบดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของตัวการทำให้ตัวละครดูสมจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการลดทอนต้นทุนเท่าไหร่นะครับในส่วนตัวพวกชาวบ้านอะไรอย่างนี้ก็มีแบบรายละเอียด detail ที่แบบชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวละครพวกนี้นี่ก็คือแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับถึงแม้จะออกมาไม่นานก็โดยเฉพาะคุณยายนะครับที่ค่อนข้างที่จะจดจำง่ายเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่ปราสาทของ Lady Dimitrescu แล้วนะครับแหมตัวละครที่เป็นมีมมานานนะฮะตัวละครตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าก่อนที่จะเข้าไปปราสาทเนี่ยก็ไปเจอกับไฮเซนเบิร์กก่อน แล้วก็ไปเจอกับเรา ผู้นำทั้ง4คนแล้วก็เจอกับมิรันดาแล้วก็รู้แล้วว่าโอเคไลแคนเนี่ยมันก็เชื่อฟังมิรันดานะ แล้วก็เหมือนกับ มิรันดาก็ พวกผู้สี่ผู้นำก็เชื่อฟังมิรันดาเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่า ก็ค่อนข้างเหวอเลยทีเดียวว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันไปในเชิงนี้นะครับหลังจากดู trailer ก็คิดว่าจริงๆอีธานไม่น่าจะโดนจับตั้งแต่ช่วงแรกแต่ว่าเขาก็รวบรัดให้อีธานโดนจับตั้งแต่ช่วงแรกเลยแล้วก็วิ่งหนีไลแคนนะครับก่อนที่จะไปเจอในปราสาทดิเมเทสกูนะครับ ก็มีการเปิดตัวละครอย่างดอนน่าอย่างมอโรอย่างเลดี้ดิเมเทสกูแล้วก็เราได้รู้ว่าเขาไม่ได้ถูกคอกับไฮเซนเบิร์กเท่าไหร่นะครับ ไฮเซนเบิร์กก็ใช้พลังแม่เหล็กได้อะไรเงี้ยเราก็ได้รู้พลัง skill ของแต่ละตัวละครด้วยกันนะครับแต่ก็ยังคงงงๆอยู่ว่าไอ้2ตัวแรกนี่มันทำอะไรได้วะนะครับโอเคก็ต่อมาก็มาเป็นในฉากของ Lady Dimitrescu แล้วเราเข้ามาในปราสาทแล้วนะครับเราจะเจอกับดุกก่อน ซึ่งดุกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะแล้วก็ระบบการซื้อของขายของแล้วก็ Inventory ที่นำมาจากเกมภาคที่4นะครับไอ้ Resident ภาคที่4นะครับที่เป็นระบบกระเป๋าเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยดีกว่าเวอร์ชั่นภาคที่7ซะอีกนะครับถ้ามาเป็นให้เรามาเดินเก็บกระเป๋าเก็บอะไรอย่างนี้คงจะช้ามากๆเลยสำหรับเกมแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่เหมาะเลยทีเดียวนะครับถ้ามาเป็นรูปแบบของแบบเวอร์ชั่นภาคที่7อะไรเงี้ยทางการทำเอากระเป๋าของภาค4มาใช้นี่คือดีมากๆนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการ craft ของก็หยิบระบบมาจากภาคที่7ได้ดีนะผมรู้สึกชอบเลยการผสมของการ craft ของอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถซื้อพวกอุปกรณ์เสริมซื้อปืนอะไรมาใช้ได้นะครับผ่านดุกด้วยนะครับแล้วก็ขายพวกเพชรอัญมณีต่างๆอะไรเงี้ยที่เราหามาได้ก็มาขายได้แบบใช้เงินแลกอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกดีเหมือนกัน โอเคได้เวลาสู่ meme time นะครับไม่ใช่ meme time สิเรียกได้ว่าเป็นการที่เราได้เข้าไปเจอกับตัวละครที่เป็นมีมมานานนะครับก็คือ Lady Dimitrescu แล้วก็สาวๆลูกๆของเขานั่นเองทั้ง3คนนะครับแหมเรียกได้ว่าเข้าไปนี่ก็ค่อนข้างกลัวแล้วก็ยิ้มยิ้มไปในใจนะฮะก็รู้สึกว่าแหม อยากจะโดนพวกนี้ไล่ล่าจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับพอไปเจอสามสาวก็รู้สึกแหมรู้สึกแบบเจอกับศัตรูแปลกๆแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็เจอกับ Lady Dimitrescu ที่สูงสุดเลยนะฮะ แล้วก็มีการแบบโอ้โหมี cutscene ของเธอเลยทีเดียวนะครับก็ในเรื่องของฉากบรรยากาศในเกมในด่านนี้นะครับผมรู้สึกผมชอบนะชอบด่านนี้เพราะว่ามันให้อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ในคฤหาสน์ของบ้านเบเกอร์ที่เป็นปราสาทนะครับซึ่งผมรู้สึกจะชอบแล้วก็อยากให้มันมีแบบนี้เยอะๆนะครับรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราสามารถไปสำรวจได้ได้ไปเจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ทางมันเชื่อมกันหมดนะครับเราจำทางได้ว่าตรงนี้มันไปยังไงไปเจอกับห้องครัวไปเจอกับห้องที่มันอยู่ตรงคุกใต้ดินอะไรอย่างนี้นะครับมันมีอะไรหลากหลายที่เราสามารถจำเส้นทางได้แล้วมันมีแบบทางปลดล็อกมีทางลับให้เราไปเปิดได้เราต้องไปหากุญแจอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ในฉากของตรงนี้มันอารมณ์คล้ายๆกับตอนที่เราอยู่ในบ้านเบเกอร์ตอนแรกนะครับก็แน่นอนว่าเราโดน Lady Dimitrescu ไล่ล่านะครับซึ่งการไล่ล่าก็นำระบบมาจาก Mr. X นะครับที่ไล่ล่าเรานั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยไล่ล่าเราเท่าไหร่แต่เราก็ชอบไปหาเธอบ่อยๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวละครอย่างพวกทั้ง3ลูกสาวเนี่ยเขาก็จะมีการไล่ล่าเราเหมือนกันซึ่งตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมก็เวอร์ๆอยู่เหมือนกันนะลูกสาวดักด้านหน้านะครับแล้วก็ Lady Dimitrescu ก็ดักประตูหลังอย่างนี้นะครับแหมเรียกได้ว่าไปไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการที่เราต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสาวๆทั้ง4คนใน ปราสาทนี้นั่นเองนะครับโอเค นอกจากนี้ยังมีเรื่องของปราสาทที่ผมรู้สึกชอบนะเรื่องของตัวบรรยากาศของเกมที่แบบมันมีให้เราขึ้นไปข้างบนหลังคาด้วยครับมีไปเจอกับเหล่าพวกสัตว์ปีกอะไรงี้นะครับก็ทำให้มันมีอะไรที่หลากหลายเลยทีเดียวผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัวสัตว์ปีกตัวนี้มันเหมือนเป็นการเล่นรูปแบบใหม่ของเกม Resident Evil เลยก็ว่าได้เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยเจอพวกสัตว์ปีกในเกมภาคที่เราเล่นมาล่าสุดอย่าง 7 2 3อะไรก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะครับนี่ก็เป็นการปรับให้สามารถเจอพวกศัตรูบินได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแคบไปหน่อยในเรื่องของปราสาทนะครับถ้าเราสำรวจจริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่ section เองนะครับแต่ว่ามันก็โอเคแหละสำหรับการที่ไปเจอกับบอสแต่ละตัวนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของการไขปริศนาด้วยนะครับการไขปริศนาก็จะมีแบบให้เราเน้นหากุญแจอะไรอย่างนี้เราก็จะเจอกับพวก lore หรือว่าพวกประวัติต่างๆของ สาวๆทั้ง3คนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่แต่ว่าก็ยัง พอที่จะเข้าใจได้นะครับจนสุดท้ายแล้วเราก็ได้มาต่อสู้กับ Lady Dimitrescu อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในฉากบอสของ Lady Dimitrescu ก็ค่อนข้างจะน่าประทับใจนะครับเพราะว่าตัวเธอเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เป็นมังกรนะฮะ ซึ่งก็โอเคเลยนะในเรื่องของการต่อสู้ gameplay แล้วก็มีการพังฉากอะไรต่างๆรู้สึก happy นะครับแล้วก็ตัวเธอก็มี skill หลากหลายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงแรกที่เราสู้ก็ค่อนข้างดุดันเหมือนกันเพราะมันต้องใช้พวก sniper แล้วก็กระสุนที่จำกัดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายที่เราสู้กับเธอเนี่ยก็ค่อนข้างจะระยะประชิดมากๆเลยนะครับที่จะมีการเข้าไปต่อสู้ด้านในนะฮะที่เป็นตรงหอคอยนั่นเองนะครับก็ทำให้เราได้เห็นว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบต่างๆที่ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวแล้วก็รู้สึกชอบด้วยช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะเป็น section ที่2แหละ ต่อไปก็จะเป็นบ้านตุ๊กตาผีนะครับในฉากนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีอะไรออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับก็คือด้วยความอารมณ์ที่มันมีอารมณ์คล้ายๆกับการแก้ไขปริศนาด้วยนะครับในฉากดอนน่าเนี่ยคือมันมีความหลอนตั้งแต่ทางเข้าบ้านเขาแล้วนะครับบรรยากาศเงียบๆไม่มีใครนะครับแล้วก็ให้เราไปเดินสำรวจแล้วก็เจอแต่พวกตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะฮะจนสุดท้ายแล้วก็ได้เข้าไปลงสู่ห้องใต้ดินของบ้านเบเนเวนโตนะครับแล้วก็ได้ไปไขปริศนาของตุ๊กตามีอานั่นเองนะครับ ในฉากตุ๊กตามีอานะครับก็บอกเลยว่าการไขปริศนาต่างๆเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ มีการต้องใช้กลยุทธ์นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เจอกับพวก puzzle ต่างๆแล้วก็มีการตีความผ่านสื่อวิทยุด้วยนะครับมีการพูดด้วยนะครับอารมณ์คล้ายๆกับ PT ที่มีเลเวลที่สูงกว่านะครับรู้สึกชอบตรงที่ตัวละครผีเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาได้ดุดันมากๆเลยนะครับเจ้าเด็กทารกที่ออกมาไล่ล่าเรานะครับตอนแรกที่เล่นก็เหวอเลยนะรู้สึกแบบมันเป็นอะไรใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่ค่อยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเคยเล่นเกมสยองขวัญมาแต่ว่าฉากนี้คือเป็นฉากที่ดีมากๆนะครับรู้สึกชอบเลยถึงแม้ว่าดอนน่าจะไม่ได้ใช้ตุ๊กตาไล่ฆ่าเราแบบโหดๆนะครับแต่เธอก็มีระบบการให้เราเล่นซ่อนหากับเธอก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับการที่ต้องมาต่อสู้กับศัตรูพวกนี้นะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมประทับใจมากๆสำหรับดอนน่า เบเนเวนโตนะครับก็จะไม่ลืมเธอเลยแน่ๆนะฮะว่าเธอนั้นทำความน่ากลัวอะไรไว้บ้างนะครับ ด่านต่อไปเป็นด่านของมอโรนะครับก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะในเรื่องของตัวละครที่เหมือนกับจะทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้อีธานก็แบบทำไงดีวะเนี่ยจะมาเอาขวดโหลทำไงดีนะครับก็เลยขโมยซะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกฉาก cutscene ที่ผมชอบนะตลกดีนะครับแล้วก็ต่อมาก็เราจะได้เห็นกับพวกเหตุการณ์ต่างๆของตัวละครมอโรนะครับว่าตัวละครตัวนี้ก็อยู่ดีก็กลายพันธุ์เป็นปลายักษ์อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้อารมณ์คล้ายๆกับเกมซิลภาคที่4อยู่เหมือนกันนะครับที่เราก็ได้ไปเผชิญหน้ากับเจ้าตัวปลายักษ์แบบนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นการต่อสู้ที่แตกต่างออกไปนะครับอีธานฉลาดกว่าเดิมนะครับ ใช้เขื่อนนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ก็สามารถต่อสู้กันบนบกได้แล้วนะครับในส่วนของตัวละคร ตัวมอโรเนี่ยก็จะมีการไขปริศนาตรงฉากกังหันใช่ไหมก็รู้สึกชอบนะแล้วก็หัวเราะไม่ในตัวนะครับก็ต้องค่อนข้างที่จะระวัง save ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวมอโรก็ค่อนข้างป่วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีแบบบางฉากที่แบบโอเคให้เราไปแก้ไขปริศนาอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าพอไปได้อยู่นะครับ ในโซนมอโรผมรู้สึกชอบกับบอสมากๆเลยเพราะว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัวละครอื่นก็คือมันจะมีในเรื่องของการปล่อยพิษ การปล่อยพิษของเขาก็จะมีการปล่อยพิษแบบที่เป็นการยิงบนฝนขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีการโจมตีแบบพุ่งไปด้านหน้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับเราก็เน้นการหลบหลีกนะครับแล้วก็ต่อสู้กับมันนะครับสุดท้ายแล้วก็สามารถจัดการได้แล้วก็สุดท้ายแล้วอีธานก็จะไปเผชิญหน้ากับ ป้อมปราการก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับแหมไลแคนมันมาน้อยใช่ไหมรอบนี้ก็มากันเป็นฝูงเลยทีเดียวมาทั้งธนูมาทั้งแก๊งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เจอกับเจ้าไลแคนคอนยักษ์นะครับที่ต่อสู้กันนั่นเองนะฮะสุดท้ายแล้วเจ้าตัวไลแคนนะครับก็ผมค่อนข้างที่จะชอบในด่านนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันค่อยๆไล่ฉากต่างๆขึ้นไปแล้วก็ไปเจอกับพวกไลแคนที่มันติดอาวุธด้วยนะครับการต่อสู้ค่อนข้างจะเหมือนกับเรามีปืนพร้อมอะไรพร้อมแล้วก็ทำให้เรามันสนุกขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแอคชั่นนะก็ยังคงเป็น survival horror อยู่นะครับยังคงมีการจัดในเรื่องของอาวุธอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังคงมีกระสุนที่ยังพอได้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากของไฮเซนเบิร์กแล้วไฮเซนเบิร์กเนี่ยเหมือนได้งบเยอะนะครับ <laughs> รู้สึกว่ายังไงก็เหมือนกับว่าตัวละครตัวนี้แหมมีบทบาทที่น่าสนใจในเรื่องของตัวละครของเขาเองนะครับเนื้อเรื่องของเขาก็บรรยายมาได้ดีนะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ มีมิติมากๆเลยในเรื่องของตัวละครไม่ได้ ตามท่านแม่มิรันดามากเท่าไหร่เหมือนกับรู้บางอย่าง แล้วก็เหมือนกับต้องการทรยศด้วยนะครับแต่การที่เขาเสนอข้อนี้ขึ้นมานะครับในการที่ให้อีธานไปช่วยเหลือด้วยเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะทำให้อีธานปฏิเสธนะครับเพราะใช้โรสในการเป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับก็ถือว่าตัวละครไฮเซนเบิร์กนะครับในช่วงที่เป็นด่านที่เราไปเจอพวกโซแดดอะไรอย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างน่าประทับใจนะในเรื่องของการที่เขาดีไซน์ฉากมาได้ดีนะครับในด้านของที่เราจะต้องไปไขปริศนาต่างๆนะครับในการที่จะไปหา puzzle หาพวกวัตถุดิบต่างๆมาแก้ไขปริศนานะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ ที่ค่อนข้างชอบเลยคือเจ้าตัวสตรอมครับเป็นเจ้าตัวที่มันเป็นใบพัดนะฮะก็ออกแบบมาได้ดีนะครับในการต่อสู้กับมันมันพ่นไฟได้มันโจมตีพุ่งไปด้านหน้าได้มันค่อนข้างเป็นตัวละครที่บ้าบิ่นดีนะครับส่วนพวกโซแดดก็เป็นพวกที่แบบมันมีพวกโซเจ็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่มันมีแบบตัวละครบินเจ็ตได้อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกชอบเหมือนกันที่มันมีจุดอ่อนเฉพาะตัวของมันนะครับในด่านไฮเซนเบิร์กเนี่ยถ้าพูดจริงๆก็คือมันก็จะมีความกว้างใหญ่ของมันนะครับแล้วก็มันก็จะมีอารมณ์ลูกผสมของความหลงทางไปด้วยนะครับมันก็จะมีแบบพื้นที่ต่างๆที่สมมุติว่าเราเล่นครั้งแรกอาจจะหลงทางได้ว่าเราต้องไปทางไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ฉากต่างๆมากเท่าไหร่ แล้วก็มันมีหลายชั้นด้วยนะครับก็ทำให้โอเคเลยสำหรับด่านที่แบบมันใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะเป็น Final Stage แล้วนะครับก็ค่อนข้างสับสนอยู่เหมือนกันแล้วก็ใช้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นฉากที่อีธานเจอกับคริสและเป็นฉากที่เฉลยความจริงแล้วนะครับก็โอเคค่อนข้างเคลียร์กับตัวเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ยังคงแบบแปลกๆอยู่ทำไมคริสไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ยังคงงงอยู่เหมือนกันก็คงคิดว่าไม่อยากจะอีธานมายุ่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับต่อมาก็จะเป็นฉากที่อีธานต้องไปต่อสู้กับไฮเซนเบิร์กนะครับที่ต้องขึ้นรถไปต่อสู้อะไรอย่างนี้นะครับระบบของรถก็โอเคนะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แตกต่างแหวกแนวดีนะครับแล้วก็ในต่อมาก็จะเป็นการต่อสู้กับไฮเซนเบิร์กที่เป็นตัวละครยักษ์ใช่ไหมก็โอเคนะรู้สึกแบบ มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับในการต่อสู้กับเขาแต่ว่าการโจมตีของไฮเซนเบิร์กค่อนข้างช้านิดนึงนะครับหรือไม่อาจจะเป็นระดับความยากที่ต่างกันออกไปนะครับตอนที่ผมเล่นก็ เขาไม่ค่อยโจมตีเราเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีการสร้าง damage โดยการโจมตีโดยการเหวี่ยงแขนของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฉากตอนท้ายเกมแล้ว นะครับหลังจากที่จัดการไฮเซนเบิร์กได้ก็รู้สึกว่ามิรันดาโผล่มาสักทีนะครับแล้วก็ได้รู้ความจริงกับพลังของเธอแล้วก็เหตุผลของเธอนะครับจนกระทั่งเราได้รู้ว่าเธอเนี่ยก็ต้องการที่จะชุบชีวิตลูกตัวเองนะครับแล้วก็อีธานก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้วนะครับก็เลยสังหารทิ้งซะเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ช็อกซีนมากๆเลยซีนนี้ช็อกมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าอ้าวอีธานตายอีกแล้วเหรอฮะแต่ว่าตายครั้งนี้คือคว้าหัวใจออกมาเลยนะครับแล้วก็แหมคริสเรดฟิลด์นี่ค่อนข้างจะเครียดเลยทีเดียวถึงกับต้องไปอยู่ในรถนะครับผมแล้วก็ดูเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็มีการเคลียร์เหตุการณ์ทั้งหมดให้เราได้รู้นะครับว่าคริสเรดฟิลด์มีเหตุผลอะไรมาถึงมาที่นี่นะแล้วก็มาตามจับมิรันดาทำไมนะมาตามล่ามิรันดาทำไมอะไรอย่างนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นฉากที่เราต้องไปเผชิญหน้ากับพวกไลแคนนะครับโดยคริสเรดฟิลด์เองนะครับในฉากนี้ก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์สไตล์กับ Call of Duty อยู่เหมือนกันนะรู้สึกแบบว่า ศัตรูมันถาโถมมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มัน ค่อนข้างที่จะไปในเชิงที่แบบแอคชั่นมากๆเลย แอคชั่นที่ผมพูดถึงหมายถึงก็คือมันมีทั้งเรื่องของตัวปืน ของคริสเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันครบครันกว่าทั้งทีมบุกเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีพวก มีโดรนพิฆาตด้วยนะที่มันบอกว่ายิงระเบิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าตัวละครคริสฟิลที่มาตอนช่วงท้ายก็ มาก็ดีแต่ว่ามันมาแบบอลังการไปหน่อยนะครับรู้สึกว่าทั้งกองทัพอะไรอย่างนี้มันดูแบบน่าจะมาถล่มตั้งแต่ตอนแรกไม่ต้องให้อีธานมาจัดการก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเหมือนให้อีธานมาจัดการพวกบอสอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็ถือว่าในฉากที่เราเล่นเป็นคริสก็โอเคนะแต่ก็มันค่อนข้างที่จะให้อารมณ์แอคชั่นมากเกินไปนะครับ จนกระทั่งอีธานก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รู้ความจริงว่าอีธานนั้นตายตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะฮะแล้วก็เอเวอรีนก็ยังคงอยู่กับเขานะครับ แหมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตกใจเลยทีเดียวในฉากสุดท้ายก็อีธานได้ไปเผชิญหน้ากับมิรันดาใช่ไหม ในฉากมิรันดาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นตัวละครบอสที่เหมือนกับ one shot kill ได้ ฆ่าตัวละครใน one shot kill ได้แล้วก็มี skill การบินมี skill แมงมุมมี skill การหายตัว skill การปิดตาคือมันครบครันมากๆสำหรับตัวละครมิรันดานะครับแล้วก็มี skill ไอบอลกิงกิด้วยนะ <laughs> ที่มันปล่อยลูกบอลอะไรอย่างงี้นะก็ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันมีสไตล์การต่อสู้ที่แหวกแนวดีนะครับเหมือนกับรวมทุกอย่างที่แคปคอมต้องการนะครับที่เราฝึกฝนมาก็มาต่อสู้กับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะดุเดือดอยู่เหมือนกันนะครับในการต่อสู้กับเจ้าตัวนี้ นะฮะ ในช่วงสุดท้ายของ cutscene นะครับก็ค่อนข้างจะประทับใจเลยในเรื่องของตัวละครอีธานที่สละชีวิตตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือโรสออกมานะครับแล้วก็เป็นตำนานที่เล่าขานให้กับลูกของตัวเองฟังนะครับ แหมก็เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าเลยทีเดียวแล้วก็ตอนท้ายแหมท้ายเครดิตแหมดีใจครับที่เราได้เห็นตัวละครโรสแมรี่วินเทอร์สโตขึ้นนะครับแล้วก็ไปทำงานกับคริสด้วยยังคงเป็นปริศนามากมายแต่ว่าผมรู้สึกชอบมากนะครับในส่วนของตัวเรื่องนี้ก็ได้รู้จุดจบของอีธานวินเทอร์สักทีแต่ว่า <laughs> ในเรื่องของ จักรวาลหลักนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปแต่มันก็ยังคงมีการทิ้งปมมากมายสู่ภาคถัดไปอีกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเหมือนกับตัวละครอีธานได้ไปเผชิญหน้ากับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับในหมู่บ้านปริศนาไม่ใช่บ้านเบเกอร์และแต่ไปเจอกับครอบครัวแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับก็เหมือนกับเป็นการต่อยอดว่าเราได้เจอกับตัวละครใหม่อย่างโรสแมรี่วินเทอร์สเป็นการปั้นตัวละครขึ้นมา อะไรประมาณนี้นะครับแต่เรื่องของการเขียนบทเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับเกมภาคนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบของ ด่านต่างๆนะครับ level design ผมชอบนะครับมันค่อนข้างจะไหลลื่นแล้วก็มีแบบบางทีเราก็จะไปเดินทางไปยังฉากลับต่างๆได้แต่ตัวเกมมันก็จะอยู่ใน scope ของการที่ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่นะผมรู้สึกมันจะมีความเป็นเส้นตรงอยู่เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราต้องไปทางไหนต่อเราจะไปเส้นทางไหนคงไม่ได้เดินวนเวียนแบบ เกม RPG หรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นเดินเป็นเส้นตรงเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับจะมีการบอกทางด้วยจะมีพวกป้ายสีเหลืองๆอะไรอย่างงี้บอกทางอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ไปในเชิงของการเล่นเป็นเส้นตรงบางส่วนเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็สามารถเดินไปสำรวจพื้นที่ต่างๆได้ไปดูหมู่บ้านได้ไปไขพิงกุญแจไปเจอกับพวกของลับต่างๆอะไรอย่างงี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็พวกการประกอบปืนอะไรอย่างนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในช่วงของท้ายเกมแล้วก็ช่วง end game ด้วยนะครับ ช่วง End Game เนี่ยก็จะมีให้เราซื้อพวกของต่างๆนะครับทั้งเรื่องของปืนอมตะนะครับแล้วก็มีการไปปรับโหมดโหดขึ้นนะครับแล้วก็มีสุดท้ายก็จะเป็นด่าน Mercenary แล้วนะครับ Mercenary ก็จะเป็นโหมดทหารรับจ้างค่อนข้างที่จะยากเลยสำหรับผมคิดว่าการเล่นบนจอย controller PlayStation 5 หรือว่าจอย controller อื่นๆเนี่ยอาจจะยากสำหรับ การเล่นนะครับแต่ถ้าเล่นบน PC อาจจะง่ายกว่านั่นเองนะฮะ แต่แน่นอนครับก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเพื่อได้ rank S แล้วก็ rank SS นะครับเพื่อปลดล็อกกับอาวุธพิเศษนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการเล่นที่มีความเพิ่มอะไรที่มันดูแบบให้เรามีความท้าทายมากขึ้นนะครับในโหมดทหารรับจ้าง แล้วก็ในการที่เราสามารถวนลูปกลับไปเล่นเกมภาคนี้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือการที่เราสามารถใช้อาวุธพิเศษได้นะครับเราสามารถโหลด save แล้วก็โหลดเกมใหม่แล้วก็ใช้อาวุธของคลังเก่ามาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ถือว่าดีมากๆสามารถวนกลับมาเล่นได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะท้าทายมากกว่านี้ก็จะมีโหมด Village of the Shadow ที่จะมีการเปลี่ยนศัตรูที่โหดขึ้นแล้วก็มีความถึกทนมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องเป็นโหมดที่เราต้องมีอาวุธที่มันมีแบบไม่จำกัดบ้างนะครับในการที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับ Village of the Shadow งั้นไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ครับผมก็คิดว่าตัวเกม Resident Evil Village นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่าถึงเหตุการณ์ตัวละครอีธานได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเป็นการเล่าจุดจบของตัวละครตัวนี้แล้วก็เป็นการปูสู่เนื้อเรื่องใหม่ๆสักทีนะครับ ศัตรูในเกมหลากหลายและบอสก็น่าสนใจมากๆนะครับระบบของการอัปเกรดปืนแล้วก็การใช้ระบบของเกมภาคที่ 4 อย่างใช้กระเป๋า Inventory ในการจัดกระเป๋าแล้วก็ผสมกับการ craft ของในเกมภาคที่ 7เนี่ยมันเป็นระบบที่ดีมากๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องติเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายแล้วก็ความน่ากลัวของเกมนี้ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้มากนะครับถือว่าสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับและแน่นอนว่าถ้าคุณได้ลองเจอกับ Lady Dimitrescu คุณจะติดใจนะครับและก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมชอบนะครับในเกม Resident Evil Village นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรที่จะเล่นในเกมในปี 2021 นี้นะครับโอเคเพื่อนๆที่เขียนอย่างไรก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเนื้อหาบางส่วนไม่ได้มีการตัดนะครับก็จะเป็นการบรรยายคร่าวๆเล่าภาพรวมให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับแบบว่ามาคุยกันเฉยๆว่าโอเคมันผมชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็พูดชอบหมดเลยนะครับโอเคเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ